สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเด็กๆคงจะเห็นบรรยากาศเปลี่ยนไป เอ๊ะครูนิวพาหนูมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆรู้ไหมคะ อ๋อที่นี่ก็คือสถานีรถไฟนั่นเอง เด็กๆคงแปลกใจนะคะว่าวันนี้ครูนิวพาเด็กๆมาทำอะไรที่สถานีรถไฟ วันนี้จะพาเด็กๆมาต่อคำคล้องจองเป็นรถไฟเลย ต่อยาวๆเป็นรถไฟเลยค่ะ ก่อนที่จะไปต่อคำคล้องจองยาวๆเป็นรถไฟเนี่ย เราไปทบทวนความหมายของคำคล้องจองกันก่อนเนาะ คำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเป็นยังไงกันคะ เหมือนกันนั่นเอง และเมื่อนำมาเรียงต่อกันจะเกิดความไพเราะใช่ไหมคะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ครูนิวยกมาวันนี้นั่นก็คือคำว่าว่านอนสอนง่าย นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าว่านอนเนี่ยจะคล้องจองกับคำว่าสอนง่าย คล้องจองยังไงหนึ่งเลยคือเด็กๆต้องดูสระก่อนคำว่านอนกับคำว่าสอนคล้องจองกันที่สระ เพราะสระมีสระอะไรผสมอยู่คะ สระอและดูอันที่สองก็คือดูที่ตัวสะกด ตัวสะกดคำว่านอนกับคำว่าสอนมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดลูก นอหนูนั่นเอง หรือว่าเป็นตัวสะกดที่อยู่ในแม่กลนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่านอนกับคำว่าสอนจึงคล้องจองกัน เพราะมีสระ มีเสียงของสระและเสียงของตัวสะกดที่เหมือนกัน เมื่อนำมาต่อกันไพเราะไหมลูก ว่านอนสอนง่าย อ่า เป็นคำคล้องจองที่เกิดความไพเราะขึ้นมานะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้มีอะไรวิ่งผ่านไปคะ มีอะไรแวบๆผ่านไปไหม เด็กๆเห็นไหม มีรถไฟผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรียกกลับมาก่อน เรียกกลับมาก่อน เพราะเราจะต่อคำคล้องจองแบบรถไฟก็คือต่อยาวขึ้น เมื่อวานนี้เราต่อคำคล้องจองสองพยางค์ใช่ไหมคะ แต่เราใช้เพียงแค่สองคำใช่ไหม สองคำเท่านั้น เอาคำแรกกับคำที่สองเนี่ยมาต่อกันให้คล้องจองกัน แต่วันนี้เราจะต่อกันยาวๆเลย ต่อกันยาวๆเป็นรถไฟ เริ่มเพิ่มขึ้นจากสองคำกลายเป็นสามคำนะคะ ไปดูคำแรกที่ครูนิวกำหนดมาให้ รถไฟขบวนที่หนึ่ง อ่า คำแรกก็คือคำว่า หิวข้าว เด็กๆต้องดูที่พยางค์ไหนนะ พยางค์สุดท้ายถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องดูที่พยางค์สุดท้ายนั่นก็คือคำว่า ข้าว หนึ่งคือดูอะไรคะ ดูสระ คำว่าข้าวนี่สระอะไรลูก สระอา สองต้องดูที่ตัวสะกด ตัวสะกดของคำว่าข้าวอยู่ในแม่เกิลเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นคำต่อไปที่จะมาต่อคำว่าหิวข้าวได้ จะต้องมีพยัญชนะต้นเป็นอะไรก็ได้ แต่สระและตัวสะกดจะต้องเหมือนกับคำว่าข้าว ส่วนวรรณยุกต์จะเป็นเสียงอะไรก็ได้ สามัญเอกโทตรี หรือว่าจัตวาก็ได้เนาะ อ่ะ ไปดูสิคะว่าเด็กๆจะคิดคำว่าอะไรมาต่อจากคำว่าข้าวดี หืม หืม ครูนิวได้ยินมีนักเรียนตอบว่ากาวหก เออ หิวข้าวกาวหก กาวหกได้ไหมคะลูก กอาวอกาว คล้องจองกับคำว่าข้าวไหม อ๋อ ถูกต้องคล้องจองกัน หิวข้าว กาวหก เยี่ยมมากเลย ใครตอบเมื่อกี้ ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งที อ่ะ ไปคำต่อไป คำว่าหก คำว่าหก น่าจะคล้องจองกับคำว่าอะไรต่อไปได้อีกคะ คำว่าอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ช่วยกันตอบสิ อ่าโอ้โห ได้ยินหลายคำตอบมากเลย แต่มีคำตอบของคนหนึ่ง เสียงดังมาถึงครูนิวเลย ตอนนี้ได้ยินเลย นั่นก็คือตกปลา อืม ทำไมเขาถึงตอบว่าตกปลาคะลูก ทำไมเพื่อนๆของนักเรียนถึงตอบว่าตกปลา เพราะมีสระอะไรเหมือนกับคำว่าหกคะ สระโอและตัวสะกดเป็น กอไก่เหมือนกันเพราะฉะนั้น วันนี้เราได้รถไฟขบวนที่หนึ่งแล้ว เป็นคำว่าอะไรบ้างลูก หิวข้าวกาวหก ตกปลาโอ้โหได้สามคำมาเรียงต่อกันเลยเห็นไหมเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วจริงๆนักเรียนสามารถต่อไปได้ยาวๆอีกนะเป็นคำที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกี่คำก็ได้นะแต่ว่าวันนี้ยกตัวอย่างแบบง่ายที่สุดเลยเอาแค่สามคำก่อนไปที่รถไฟขบวนที่สองกันดีกว่าค่ะรถไฟขบวนที่สองครูนิวขออีกสามคำเหมือนเดิมคำแรกที่ครูนิวกำหนดมาให้คือคำว่า สีแดงเออสีแดงสระอะไรคะลูก สระแอใช่ไหมคะสระแอ เอตัวสะกดเป็นตัว งองูซึ่งงองูอยู่ในแม่ แม่กงเยี่ยมมากคำว่าอะไรนะถึงจะมาคู่มาสอดคล้องมาคล้องจองกับคำว่าแกง เอช่วยครูนิวคิดสิคิดไม่ออกเลยอะช่วยตอบหน่อย อืม เออได้ยินคนตอบว่าแกงเผ็ดเออสีแดงแกงเผ็ดคำว่าแดงคล้องจองกับคำว่า แกงเห็นไหมสระแอเหมือนกันและตัวสะกดเป็นแม่กงเหมือนกันเลยแกงเผ็ดเอาละสิทีนี้คำว่าเผ็ด คำว่าเผ็ดจะไปคล้องจองกับคำว่าอะไรได้อีกนะ ขอสองพยางค์ค่ะ แกงเผ็ด เป็ด เป็ดอะไรนะ เป็ดน้อยโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะแกงเผ็ดเป็ดน้อยโอ้โห ทำไมคำว่าเผ็ดกับคำว่าเป็ดถึงคล้องจองกันล่ะลูก ตอบได้ไหมคะ มีสระอะไรเหมือนกันคะ สระเอะแต่มีตัวสะกดเป็นตัวดอเด็กอยู่ในแม่อะไรคะแม่กดนั่นเองเมื่อสระเอะมีตัวสะกดเป็นดอเด็กสระอะหายตัวไปกลายเป็น ไม้ไต่คูนั่นเองเยี่ยมมากต่อไปไปดูรถไฟขบวนสุดท้ายรถไฟขบวนที่สามนะคะครูนิวมีคำว่าลูกอมมาให้ คำว่าลูกอมน่าจะคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างนะ มีคำว่าอะไรที่ผสมด้วยสระโอ และ มีตัวสะกดเป็นแม่กลมหรือว่ามอม้า คำว่าอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก จมน้ำโอ้โหจมน้ำเลยเหรออ่ะจมน้ำก็จมน้ำ ลูกอมจมน้ำ โอ้ จมน้ำกับลูกอมทำไมอมกับจมถึงคล้องจองกันสระอะไรคะ สระโอ และตัวสะกดเป็นมอม้า ลูกอมจมน้ำ เห็นไหม พอจมน้ำนักเรียนต้องดูพยางค์ที่สองดูต่อไปใช่ไหม ดูต่อไปต้องไปดูพยางค์ที่สองของคำว่าจมน้ำ นั่นก็คือคำว่า น้ำ คำว่าน้ำ ผสมด้วยสระอะไรลูก สระอำ จมน้ำ สระอำใช่ไหมคะ สระอำ มีวรรณยุกต์เป็นไม้โท แต่เราสนใจวรรณยุกต์ไหม ไม่สนใจเราสนใจแค่สระกับตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำว่าน้ำผสมด้วยสระอำ มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกดหรือที่เด็กๆรู้จักกันว่าอยู่ในมาตราอะไรคะ มาตรากอกานั่นเอง แม่กอกาเป็นแม่ที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะลูก มาตรากอกา เพราะฉะนั้น อะไรเอ่ยที่จะเอามาต่อกับคำว่าน้ำได้ ต้องเป็นสระอำและไม่มีตัวสะกด จมน้ำ จมน้ำอะไรติ๊กตอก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 ติ๊ก ให้เวลาสามวินาที สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา มีใครตอบได้บ้างคะ อ่าลำคลองก็ได้ เก่งมาก ลำคลอง ลออำลำ เห็นไหม สระอำ ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องมีวรรณยุกต์เหมือนคำว่าน้ำเลย แต่ว่าคล้องจองกันเพราะเราดูแค่สระกับตัวสะกดนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อรถไฟกันไปสามขบวนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าครูนิวเชื่อในความสามารถของเด็กโรงเรียนพญาไท นักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนพญาไทเนี่ยเก่งมากๆเลย เพราะฉะนั้นขอฝากใบงานไว้ให้นะคะ ช่วยครูนิวต่อรถไฟอีก กี่ขบวนเนี่ย เราช่วยกันนับซิ อ๋อ ครูนิวช่วยทำไปแล้วหนึ่งขบวนนะคะ เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่สี่ขบวน นักเรียนช่วยครูนิวคิดคำอะไรก็ได้คิดขึ้นมาเลยค่ะ เป็นคำว่าอะไรก็ได้ เพียงแต่ต้องเป็นคำที่เป็นไงกันคะลูก คล้องจองกันนะคะ มีสระแล้วก็เสียงของตัวสะกดที่เหมือนกันนะคะ เมื่อนักเรียนนำมาต่อกันแล้วก็จะเกิดความไพเราะขึ้นนะคะ ให้นักเรียนคิด ช่วยคิด ช่วยคุณนิวคิดหน่อย แล้วเขียนตัวบรรจง ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในรายวิชาภาษาไทยวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย